ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาพบปะพูดคุยกันในวันนี้นะครับฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ ก้าวไกลส่งครบทุกเขตหกเขตหกคนเพชรบูรณ์พรรคก้าวไกลพร้อมครับผู้สมัครเขตหนึ่งยืนอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับด้านซ้ายมือของผมท่านที่อยู่ในอำเภอเมืองวันนี้ผู้สมัครเขตหนึ่งของเพชรบูรณ์อยู่ด้านซ้ายมือของผมกิตติเดชแก้เพียรกิตติเดชแก้เพียรรถแห่ขับไปเลยครับขับไปเลยครับ
ได้ภายใน สิบสี่ พฤษภาคม ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนไปลงทะเบียนกันนะครับซึ่งเรื่องนี้กกต.ยังประชาสัมพันธ์ไม่พอยังไงฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนมีความหมายหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนกำหนดอนาคตของประเทศอย่าปล่อยให้ตัวเองเสียสิทธิ์ครับ
ประเด็นเรื่องของ ผู้สมัครหนึ่งเขตเบอร์หนึ่งกับพรรคเบอร์หนึ่งคิดว่าประชาชนจะสับสนไหม หมายความว่า ในวันสมัครเนี่ยเขาจะ เลือกจับเบอร์ของสสเขตก่อนใช่ไหมฮะแล้วพรรคนี่ปฏิริษีเนี่ยต้องจับที่หลังเนี่ยเบอร์มันไม่สามมันจะไม่ตรงกันมันมีปัญหาแล้วก็เกิดความสับสนนะฮะ
อืม ใช่ ก็อย่างที่บอกครับทำยังไงให้ประชาชนจำได้ง่ายที่สุดใช้สิทธิ์ได้ง่ายที่สุดนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาธิปไตยที่สุดก็ฝากให้กกต.ตระหนักถึงเรื่องนี้ไว้เยอะๆที่ผ่านมากกต.ยังทำได้ดีไม่พอนะครับทำให้ประชาชนเกิด ความสงสัยกังขากับความบริสุทธิ์ยุติธรรมของกกต.นะครับเลือกตั้งหกสองก็น่าจะเห็นได้แล้วมีบัตรเขย่งหลายเขต หลายเขตนะครับกลางกลางคืนนับอีกทีมากลางวันอีกทีคะแนนเปลี่ยนไปหลายเขตนะครับ ผู้สมัครนะครับตั้งข้อสงสัยในวิธีการกระบวนการการนับคะแนนนะครับหรือแม้แต่กระบวนการการ คำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคอนาคตใหม่เดิมควรจะได้แปดสิบแปดที่นั่งนะครับเหลืออยู่แปดสิบเอ็ดที่นั่งซึ่งถ้าพรรคอนาคตใหม่ได้แปดสิบแปดที่นั่งพรรคฝ่ายค้านวันนี้จะมีเสียงข้างมากในสภานะครับ ซึ่งเนี่ยกกต.ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ บิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนนะครับฝากกกต.นะครับเพื่อรักษาบ้านเมืองให้เดินหน้าไปได้อย่างสงบสุขการเลือกตั้งตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นกลไกที่สำคัญมากจริงๆนะครับ
นะครับกระแสตอบรับตอนนี้เป็นไงบ้างครับของของ พรรคก้าวไกลเป็น
ก็ไปมาหลายจังหวัดนะครับก็พูดได้ว่าเสียงตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีต่อพรรคก้าวไกลสูงขึ้นทุกวันในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับที่ตั้งแต่มีการยุบสภามีความชัดเจนด้านการเลือกตั้งนะครับเราก็เห็นประชาชนให้ความสนับสนุนให้ความสนใจกับพรรคก้าวไกลทั้งในออนไลน์และ on ground มากขึ้นทุกวันทุกวันครับ สมัครกับเราหรอกครับ ใช่ไหมครับถ้าเราตัดจริงนี่ไม่มีข้าราชการบำนาญมาลงสมัครกับพรรคก้าวไกลหรอกวันนี้มีข้าราชการบำนาญลงสมัครเป็นสสกับพรรคก้าวไกลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เนาะดังนั้นพ่อแม่พี่น้องช่วยพวกเรานิดนึงแก้ข่าวให้พวกเรานิดนึงพวกเราต่อสู้กับการทำลายชื่อเสียงของพวกเราอย่างเป็นระบบอย่างนี้ไม่ไหวนะครับสิ่งต่างๆนั้นที่ถูกกล่าวหาว่าตัด บำนาญราชการนั้นไม่เป็นความจริงเป็นข่าวที่กุขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายชื่อเสียงของเราเพื่อทำให้ประชาชนเกลียดชังพวกเราขอบคุณนะครับสำหรับข้อเสนอวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
กล้าที่จะทำเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าไม่กล้าจริงไม่ไม่ไปพูดในสภาว่านายกปากพ้อย นายกพูดหมาหมาได้หรอครับ เพราะผมเชื่อมั่นเพราะผมติดตามการประชุมสภาอยู่ตลอดพรรคก้าวไกลเท่านั้นที่จะทำให้อนาคต ประเทศชาติและข้าราชการบำนาญและ
ของเราเองสร้างระบบขนส่งสาธารณะระบบรถเมล์ทุกอำเภอในประเทศไทยให้คนได้ลดค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตเอาคนไทยเอาลูกหลานของเรามาสร้างเทคโนโลยีให้คนมีงานทำนี่เป็นตัวอย่างของนโยบายการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต ถ้าผมทำอย่างนี้ได้ผมเชื่อเลย นู่น ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับนี่คือความหมายครับ จะอยู่อย่างเดิมไหมครับจะอยู่อย่างนี้ไหมครับ จะอยู่อย่างนี้ไหมครับถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ สิบสี่พฤษภาคมครับประเทศไทยจะไปทิศทางไหน คนที่กำหนดไม่ใช่ผม คนที่กำหนดคือพี่น้องประชาชนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศไทยว่าประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้าทิศทางไหนประเทศไทย จะหน้าตาอย่างไรในอนาคตผมเชิญชวนทุกคนอย่างนี้ ถ้า สิ่งที่ผมพูดคืออนาคตที่ท่านอยากเห็น ถ้าสังคมที่ผมปรารถนาจะสร้างเป็นสังคมเดียวกับที่ท่านอยากเห็น ถ้าท่านอยากให้ลูกหลานท่านเติบโตมาในสังคมแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันนะครับถ้าภาพในฝันสังคมในอนาคตของเราเหมือนกัน ขอโอกาสพวกเรา ให้ใช้กากบาทของท่านจ้างคนพวกนี้ไปทำงานครับจ้างคนพวกนี้ไปสร้างสังคมแบบนั้นครับขอโอกาสพวกเราครับกากบาทของท่านถือเสียว่าเป็นการจ้างให้พวกเขาเข้าไปทำงาน ไปสร้างสังคมอย่างนี้ขึ้นมา สิบสี่พฤษภาคมนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกท่านสำคัญต่ออนาคตของประเทศ ผมเล่าความฝันของพรรคก้าวไกลให้ทุกท่านฟังแล้วว่าเราอยากจะสร้างสังคมแบบไหน ผมเล่าความฝันเล่าสังคมที่พวกเราอยากสร้างให้ทุกท่านฟังแล้ว ถ้าท่านอยากอยู่ในสังคมอย่างนี้เลือกเรา ถ้าท่านอยากเห็นสังคมแบบนี้อยากให้ลูกหลานของท่านเติบโตในสังคมแบบนี้เลือกเรา ให้เราเข้าไปทำให้เราเข้าไปผลักดัน สัญญาการแลกเปลี่ยนกับคะแนนของท่าน นะครับแลกเปลี่ยนกับคะแนนของท่าน ไม่แลกเปลี่ยนด้วยอามิสสินจ้าง แลกเปลี่ยนด้วยคำสัญญาว่าถ้าเข้าไปมีอำนาจแล้วจะไม่ทุจริตคอร์รัปชัน แลกเปลี่ยนคะแนนของท่านด้วยคำสัญญาว่าถ้าเข้าไปแล้วจะเอาอำนาจที่ท่านมอบหมายให้เรามาไปรับใช้ประชาชน คำสัญญาอย่างนี้ พอไหมครับกับเสียงของท่านพอไหมครับ พอไหม พอไหม แลกเปลี่ยนกันอย่างนี้สัญญากันอย่างนี้ สิบสี่พฤษภาคมขอโอกาสพวกเราพรรคก้าวไกล เข้าไปทำงานขอโอกาสให้พวกเขาพวกเราได้มีโอกาสไปรับใช้ประชาชนให้พวกเราได้มีโอกาสเข้าไปสร้างสังคมไทยที่ดีกว่านี้จะทำให้เต็มที่จะทำให้ดีที่สุดจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลยครับสิบสี่พฤษภาคม กาก้าวไกลสองใบกาก้าวไกลให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลกาก้าวไกลให้ประเทศไทยที่น่าอยู่กว่าเดิมที่เป็นธรรมที่เสมอภาคที่เป็นประชาธิปไตยกว่าเดิมขอบคุณมากครับสวัสดีครับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
อ่ะ
นะครับครับ
ขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับผม อีกสักเล็กน้อยนะครับพี่ก่อนที่
ผู้เฒ่าผู้แก่วันนี้ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นคนหนุ่มสาว มือของพวกเขาเคยเป็นมือที่สร้างประเทศไทยมา หลายคน
อันนี้หกร้อย
เมื่อหนุ่มสาวเป็นแรงงานรับจ้างในภาคการก่อสร้าง มือของพวกเขามือของพวกเขาสร้างตึกรามที่สูงใหญ่สร้างถนนหนทางสร้างความศิวิไลให้ประเทศ
หกร้อยมาตั้งน่าจะสิบปีแล้วนะ
หลายคนเป็นชาวนาเป็นเกษตรกร
หกร้อยนะ
เมื่อหนุ่มสาวมือของเขาปลูกข้าวให้เรากิน ปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งประเทศเราบอกให้คนจนเสียสละตลอดมาแรงงานแรงงานอย่าขึ้นค่าแรงเยอะนะเดี๋ยวเงินจะเฟ้ออย่าขึ้นค่าแรงเยอะนะเดี๋ยวจะส่งออกไม่ได้เคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินไหม
พันหนึ่งก็อยู่ไม่ได้
เขาบอกเกษตรกรราคาข้าวแพงไม่ได้เดี๋ยวคนไม่มีข้าวกินเดี๋ยวคนซื้อข้าวไม่ได้ นี่เสียสละมาทั้งชีวิตทั้งทั้งที่มือของพวกเขาทั้งทั้งที่พวกเขาครั้งหนึ่งวันที่พวกเขาเป็นหนุ่มสาวเขาสร้างประเทศนี้มา
สามพันก็วันละร้อยอย่างนี้ วันละร้อย สามพัน
ประเทศนี้มาถึงที่นี่ได้ก็เพราะคนรุ่นเขาใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันคือความเป็นธรรมมันคือการคืนความเป็นธรรมว่าคนที่ลำบากว่าคนที่ต่อสู้ว่าคนที่อยู่ร่วมสังคมกับเรามาวันนี้เกษียณอายุโดยไม่มีแม้แต่ความมั่นคงพื้นฐาน นี่คือการคืนความเป็นธรรม อันที่สองครับทำให้ความจนมันไม่ส่งต่อระหว่างรุ่นถึงรุ่น ความมั่นคงในชีวิตผมถามนี่ในเพชรบูรณ์เนี่ย เอาง่ายๆ เรามีงานไม่ต้องเยอะครับ เอาหมื่นสองพันก็พอ หมื่นสองพันบาท ทั้งจังหวัด มีถึงหนึ่งหมื่นงานไหม งานในภาคเอกชนมีไหม มีไหม ไม่มี ลูกหลานเราไม่มีงานทำพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าแดดแดดมาแล้วเถิบมาตรงนี้ก็ได้เนาะเนาะลุกขยับกันได้ตามสบายเนาะเราพูดคุยกันแบบง่ายๆเนาะไม่ต้องมีพิธีรีตองเยอะนะครับนะถ้าตรงไหนแดดมาเริ่มร้อนเข้ามาหลบมุมหลบมุมกันได้นะครับ พรรคก้าวไกลอยากจะสร้างสังคมที่คนมีความมั่นคงในชีวิต ที่คน เมื่อล้มลงแล้วเมื่อผิดพลาดลงแล้ว สามารถลุกขึ้นยืนใหม่ได้ คนที่ไม่มีความมั่นคงในชีวิตมองชีวิตเป็นวันๆมองชีวิตเป็นสัปดาห์สัปดาห์วางแผนชีวิตไม่ได้เพิ่มทักษะเพิ่มความรู้ให้ตัวเองไม่ได้ดิ้นรนกระเสือกกระสนหางานหารายได้วันต่อวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ถ้า งานมันมีลักษณะอย่างนี้ คนไม่เข้มแข็งหรอกครับ พ่อแม่พี่น้องหลายคนผมเชื่อว่าเป็นหนี้ธกสมีไหมครับมีใครเป็นหนี้ธกสที่นี่ไหมครับ เยอะแยะเลยเนาะบางคนสามแสนสี่แสนบางคนห้าแสนหกแสนนะครับ ลูกหลานของคนจนยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่คนส่วนใหญ่ในประเทศ คนไหนมีใครคนไหน ลูกหลานเราเวลาไปเรียนต้องไป กู้กยศมีไหมครับใครลูกหลานใครกู้กยศเรียน นี่ลูกหลานคนจน เริ่มต้นชีวิตก็ไม่ได้เริ่มเท่ากันนะครับกับคนอื่น เริ่มต้นชีวิตก็ไม่ได้เริ่มศูนย์ เริ่มต้นชีวิตเรียนจบออกไปแทนที่จะออกสตาร์ทพร้อมกันวิ่งแข่งกันออกสตาร์ทชีวิตพร้อมกันเส้นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเท่ากันไม่ใช่ครับ ลูกหลานคนจนเริ่มต้นชีวิตก็ติดลบไปแล้วสองแสนกว่าบาทมีความมั่นคงในชีวิตผมถามนี่ในเพชรบูรณ์นี่ เอาง่ายๆ เรามีงานไม่ต้องเยอะครับ เอาหมื่นสองพันก็พอ หมื่นสองพันบาท ทั้งจังหวัด มีถึงหนึ่งหมื่นงานไหม งานในภาคเอกชนมีไหม มีไหม ไม่มีลูกหลานเราไม่มีงานทำพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าแดดแดดมาแล้วเถิบมาตรงนี้ก็ได้เนาะเนาะลุกขยับกันได้ตามสบายเนาะเราพูดคุยกันแบบง่ายๆเนาะไม่ต้องมีพิธีรีตองเยอะนะครับนะถ้าตรงไหนแดดมาเริ่มร้อนเข้ามาหลบมุมหลบมุมกันได้นะครับ พรรคก้าวไกลอยากจะสร้างสังคมที่คนมีความมั่นคงในชีวิต ที่คน เมื่อล้มลงแล้วเมื่อผิดพลาดลงแล้ว สามารถลุกขึ้นยืนใหม่ได้ คนที่ไม่มีความมั่นคงในชีวิตมองชีวิตเป็นวันๆมองชีวิตเป็นสัปดาห์สัปดาห์วางแผนชีวิตไม่ได้เพิ่มทักษะเพิ่มความรู้ให้ตัวเองไม่ได้ดิ้นรนกระเสือกกระสนหางานหารายได้วันต่อวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ถ้างานมันมีลักษณะอย่างนี้ คนไม่เข้มแข็งหรอกครับ พ่อแม่พี่น้องหลายคนผมเชื่อว่าเป็นหนี้ธกสมีไหมครับ มีใครเป็นหนี้ธกสที่นี่ไหมครับ เยอะแยะเลยเนาะบางคนสามแสนสี่แสนบางคนห้าแสนหกแสนนะครับ ลูกหลานของคนจนยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่คนส่วนใหญ่ในประเทศ คนไหนมีใครคนไหน ลูกหลานเราเวลาไปเรียนต้องไป กู้กยศมีไหมครับใครลูกหลานใครกู้กยศเรียน นี่ลูกหลานคนจน เริ่มต้นชีวิตก็ไม่ได้เริ่มเท่ากันนะครับกับคนอื่น เริ่มต้นชีวิตก็ไม่ได้เริ่มศูนย์ เริ่มต้นชีวิตเรียนจบออกไปแทนที่จะออกสตาร์ทพร้อมกันวิ่งแข่งกันออกสตาร์ทชีวิตพร้อมกันเส้นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเท่ากันไม่ใช่ครับ ลูกหลานคนจนเริ่มต้นชีวิตก็ติดลบไปแล้วสองแสนกว่าบาทไม่รู้คำตอบง่ายๆครับ ก็นี่ไงครับ ตำรวจไปจับโจรจับผู้ร้ายไม่ได้ดิบได้ดีนะ ไม่ได้ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานนะ ตำรวจที่จะเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานนู่น ไปดูแลนาย ใช่ไหมไปรับใช้นายใช่ไหม แล้วจะเอาเวลาที่ไหนมาจับโจรจับผู้ร้ายจับยาเสพติดล่ะ นี่ระบบเส้นสายนี่ระบบคอร์รัปชันส่งต่อกันไปเป็นทอดๆการเมืองจะดีได้ต้องไม่มีระบบเส้นสายต้องไม่มีการคอร์รัปชัน และท้ายที่สุดเพื่อมาผลักดันอย่างนี้เราต้องการพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ครับพรรคการเมืองที่มีจุดยืนที่แน่วแน่ ดังนั้นอย่างแรกที่พวกเราจะอาสาเข้ามาทำคือการสร้างการเมืองที่ดี ข้อที่สองครับการเมือง เมื่อการเมืองดีแล้ว ก็จะอนุญาตให้เราทำ เศรษฐกิจที่ดี สร้างระบบเศรษฐกิจที่ดีให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีได้ ทำยังไง ข้อนี้ต้องบอกว่าอย่างแรกที่สุดเลยพรรคก้าวไกลตั้งแต่เป็นสมัยอนาคตใหม่ต้องสร้างรัฐสวัสดิการขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องจำได้ไหมครับตอนผมเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เลือกตั้งรอบหกสองผมพูดเยอะมากเลยต้องสร้างรัฐสวัสดิการขึ้นมา จำได้ไหมครับ สร้างรัฐสวัสดิการ วันนี้คนไทยอ่อนแอกันทั้งประเทศครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เหนื่อยยากลำบากชีวิตมีแต่ความมืดมนเนาะ ถามดูก็ได้สามปีที่ผ่านมาใครเงินเก็บลดลงบ้างใครหนี้สินเพิ่มขึ้นบ้างยกมือให้ดูหน่อยครับ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นี่ถามว่า ภาวะแบบนี้ที่เกิดจากโควิดนี่ โควิดเป็นความผิดของประชาชนหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เนาะโควิดไม่ใช่ความผิดของประชาชนเนาะแต่เราต้องเดือดร้อนแสนสาหัสวันนี้ไปที่ตลาดไหนก็เดือดร้อนแสนสาหัสผมนี่ไปตลาดมากกว่าใครในประเทศนี่หนึ่งเดือนที่ผ่านมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอยู่ยโสธรอำนาจเจริญอยู่อุบลราชธานีมารอบนี้อยู่เอ่อมารอบนี้มาตั้งแต่ร้อยเอ็ดขอกลับมาเดินในทิศทางที่ถูกต้องไม่ได้ นะครับ ข้อที่สอง เอาบุคคลออกไปไม่พอ เอาคนออกไปไม่พอคนออกไปแต่ระบบที่เขาวางไว้ยังอยู่กับเรา เราต้องเอาระบบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยออกไปด้วย นั่นคืออะไรครับนั่นคือแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบทั้งฉบับเลยต้องเอาออกไป เอาคนออกไปก่อนเอาคนที่ทำรัฐประหารออกจากการเมืองก่อนแต่เอาคนออกไประบบที่เขาตั้งไว้ ยังอยู่ต้องเอาระบบออกไปด้วยต้องแก้รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อย หกสิบ ทั้งฉบับ ข้อที่สามครับพ่อแม่พี่น้อง ต้อง สร้างการเมือง ที่ ไม่มีการใช้เส้นใช้สาย ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันพ่อแม่พี่น้องรู้ดีในต่างจังหวัดนี่ ลูกหลานอยากเข้าไปรับราชการ มีความรู้อย่างเดียวเข้าได้ไหมครับ ไม่ได้ต้องมี ต้องมีเงินด้วยใช่ไหมต้องมีเส้นด้วยใช่ไหมใช่ไหมครับ พ่อแม่พี่น้องก็รู้ดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่สละเวลาตอนเช้าเนาะมานั่งพูดคุยเรื่องการบ้านการเมืองกัน มาที่นี่ มาแนะนำผู้สมัครของพวกเราทั้ง หกคนหกเขตในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ยืนกับพวกเราตรงนี้แล้ว มาถึงที่นี่มีโอกาสดีวันนี้ก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับพูดถึงนโยบายของพรรค ก้าวไกลนิดหนึ่งนะครับ เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าพรรคก้าวไกลมีเจตนามีความปรารถนาที่จะสร้างสังคมที่ดี ให้กับ ท่านได้อาศัยอยู่ให้กับลูกหลานของท่าน ได้เติบโตขึ้นมา ทีนี้เวลาเราพูดถึงสังคมที่ดีเนี่ย รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ สังคมที่ดีหน้าตามันเป็นแบบไหน นะครับก็อยากจะใช้เวลานี้สัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าสังคมที่เราอยากจะสร้างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ อย่างแรกที่สุด ผม อยากจะ ชี้แจงเรื่อง คำขวัญของพรรคก้าวไกลเนาะพรรคก้าวไกลวันนี้เรามาด้วยคำขวัญรอบนี้คำขวัญการเลือกตั้ง กาก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม จะอธิบายให้ไม่เหมือนเดิมยังไง ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมหนึ่งการเมืองต้องดี สองปากท้องพี่น้องประชาชนต้องดีประชาชนต้องมีกิน และสามประเทศไทยต้องมีอนาคต จะเล่าให้ฟังครับสามเรื่องนี้ทำยังไงสร้างยังไงอย่างแรกก่อนการเมืองที่ดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ จำเป็นอย่างยิ่งต้องพาประเทศไทยกลับเข้ามาสู่ทิศทางประชาธิปไตย วันนี้เราเดินผิดทางครับยังมี กลุ่มนายพล กลุ่ม ที่เห็นว่า ประชาธิปไตยไม่ใช่ทางออกของประเทศพวกเราพรรคก้าวไกลยืนยันหนักแน่นตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่จนวันนี้ว่าประชาธิปไตยไม่ใช่ ทางเลือก แต่เป็นทางรอดของประเทศ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้จะทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยแรกขั้นแรกสุดเลยอันดับที่หนึ่งเลยต้องเอากลุ่มบุคคล ที่มีส่วนร่วมกับการทำรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ออกจากการเมืองให้ได้